วันนี้นะคะเราจะมาในหัวข้อที่บอกว่าทำไมการที่เราเนี่ยตัดสินคนอื่นเนี่ยมันทำให้การ manifest ของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลนะคะ เนื่องจากว่าทุกคนนะคะทุกจิตวิญญาณบนโลกใบนี้เนี่ยมีแสงสว่างค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะเรามีทั้งแสงสว่างแล้วก็ความมืดใช่ไหมคะ ซึ่งสองสิ่งนี้เนี่ยมันก็เป็นของคู่กันเหมือนกับหยินกับหยางนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปตัดสินคนอื่นนะคะ ซึ่งเราอาจจะไปตัดสินสิ่งที่ไม่ดีของเขาเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยบล็อกแสงสว่างในตัวเขาด้วย อย่างเช่น บางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบนักการเมืองบางคนนะคะ หรือว่าอาจจะไม่ชอบบางสิ่งบางอย่างอะไรก็ตามเนี่ย แต่ทุกคนอย่าลืมนะคะว่าเราเนี่ยยังสามารถได้รับแสงสว่างจากสิ่งนั้นได้เสมอ ตราบใดเนี่ยที่เราเนี่ยยังให้เกียรติเขา แต่ถ้าเราไปจัดไปตัดสินเขาเรียบร้อยแล้วอะค่ะ แสงสว่างในตัวเขาเนี่ยมันก็จะไม่สามารถแผ่มาหาเราได้ แล้วนอกจากนั้นนะคะ เราเนี่ยยังช่วยเติมแสงสว่างในตัวเขา ส่วนตัวเราเนี่ยก็จะได้รับความมืดมาแทน อย่างเช่นที่เราเคยทำคลิปไปว่า ถ้าเกิดว่าใครที่นินทาพูดถึงเราลับหลังนะคะ เขาเนี่ยเป็นคนดึง negative energy ออกไปจากตัวเรา ในทางกลับกันนะคะ เวลาที่เราเนี่ยตัดสินใครจัดใครพูดลับหลังถึงใครหรือว่าคิดไม่ดีกับใครอะค่ะ เราอะก็เป็นคนดึงพลังงาน negative ของเขาเนี่ยมาอยู่ที่ตัวเองนะคะ อย่างเช่นเราจะยกตัวอย่างง่าย ๆว่า คือมันมีคำพูดหนึ่งที่บอกว่า เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เราเนี่ยจัดคนอ้วนนะคะ ระบบเผาผลาญของเราเนี่ยก็จะช้าลงทันที โอเค ถ้าทุกคนรู้คำนี้แล้วนะคะ ก็เลิกตัดสินทุกคน แล้วก็มองว่าทุกคนเนี่ยมีข้อดี แล้วก็พยายามพูดถึงแต่ข้อดีของเขา ส่วนข้อเสียเนี่ยก็ปล่อยไป